สีจอรอดูคืนนี้หนูจื้นมาพร้อมความหวานฉ่ำเก็บตกบรรยากาศที่อ๊อฟชนะพลคุกเข่าขอฮาน่าลีวิสแต่งงานที่ทะเลปราณบุรี หนูจื้นไปมาด้วย บอกตรงนี้เลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ดูเหมือนละครตอนจบยังไงอย่างนั้นเลยละค่ะ วันนี้เพื่อนสาวคนสนิทของฮาน่าอย่างมุกดานรินทร์รักพลอยลันดภา โยปราณวรินทร์ก็บึ่งรถมาเซอร์ไพรส์ด้วย งานนี้เพื่อนๆก็แซวกันเองว่าใครจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไประหว่างมุกดาและพลอย อ้าวแฟนๆว่าไงคะ
อ่าพี่โยไปแล้วหนึ่งสอง
ไปแล้วสองคนที่สามคือจับมือกับพลอย
จับมือกับใคร
ฮอตเกิน
เออ
เขาเรียกว่า
เราอาจจะ
ด้วยกันก็ได้ค่ะ
ว้ายไม่ได้
เขาเรียกว่าแบบว่าประมาณว่า มันเนาะคนสวยอะเนาะ
คนสวยมันเลือกเยอะ
มันยากนิดนึงอะยากนิดนึงอะ
เออ เออ
ส่วนแฟนคลับของหนุ่มบิวณัฐพลมาร่วม happy birthday กันค่ะ บิวชวนแฟนๆร่วมงาน Biw Birthday Party ร่วมงานวันเกิดและ meeting แบบ exclusive ด้วยกันที่ร้านหมูกระทะหอมเตาถ่านในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ใครยังไม่มีบัตรมาจองกันได้นะจ๊ะ
อ๋อเจอกันที่เอ่อหอมเตาถ่านครับ เป็นร้านของพี่จินจินนานะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาเผลอๆอาจจะได้เจอพี่จินด้วยนะ ก็มาเยอะๆนะครับ เป็นร้านปิ้งย่าง แล้วก็เราก็มาอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องกันครับเป็นกันเอง เจอกันครับ
ช่วงนี้พักกันก่อน ช่วงหน้ามาสนุกในกองละครรอยรักรอยบาป มีคนชอบเต้นมาก เป็นใครรอดูจ้า กลับมาช่วงนี้หนูจื้นและนิวหนวดจะไปสนุกที่กองละครรอยรักรอยบาป วันนี้นักแสดงอยู่กันเพียบ วุ่นเรื่องคอนเทนต์ TikTok กันอยู่ ไม่รอช้าไปจื้นเอ้ยไปวุ่นกับเขากันจ้า
พิธีกรไม่ทำแล้วใช่ไหม
เต้น TikTok อยู่พิธีกรก็ทำแล้วทำไมเนี่ยขโมยเปิดรายการอ่ะ
ทำไม ทำไมความสามารถเราหลากหลายขนาดนี้ล่ะคะอยาก
ใช่
ทำอะไรได้บ้างทำ
ทำ ทำได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าทำได้ไม่ดีสักอย่าง
อะไรอ่ะ
จับชาย girl
จับไฉ girl ยังไงน้องสาว
เล่นเพลงอะไรกันอ่ะเมื่อกี้
กำลังซ้อมอยู่ค่ะ
หรอ
เออบอกว่าจะเต้นเพลงที่แบบว่าเขาประกวดอ่าเวทีเดอะดาวมา มีไหมรู้พอแบบแบบจะรู้จักคนประกวดเดอะสตาร์ไหม
รู้จักสี่หล่อด้วย
รู้จักดีเลยไหม
หรอ
จริง
รอพลอยเต้นเนี่ยซ้อมอะยังไงอะโอ้โหเฮ้ยจะบอกว่าคนนี้เขาก็แบบเป็นแบบเจ้าพ่อ TikTok เหมือนกันนะ
เหรอ
แต่ไม่ได้เต้นนะอย่าชวนเต้นนะ
เออ คอนเทนต์เธอคืออะไรใน TikTok
คอนเทนต์ผมผมจะเป็นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรอย่างงี้อ่าไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้
อ่าไลฟ์สไตล์ เอออ่ะ
เพราะเต้นแล้วไม่ค่อยมีใครดูเต้นแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองกายภาพไงก็ไม่รู้
หรอ อ๋อเหรอ
เที่ยว
คอนเทนต์ TikTok เราอะไรหรอ
อ๋อรักรักใครๆอย่างเดียวเลยค่ะ พอ
ไปทางนั้นแล้วเหรอ
พอใจนะ
อะไรเงี้ย
เออดาวเต้น
เออ
ไปเต้นคนเดียวไหมท่านี้นะโอ้โห
เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
สรุปว่ามันถอยหลังสามครั้ง
สามครั้งเหรอ
สามครั้ง
เหมือนเหมือนสองคนนี้เขาจะเต้นได้ดีกว่าพิธีกรนะคะ
เออได้ยินดีนะครับผมตอนนี้คิวว่างแล้ว
โอ้ยโอ้โห
โอ้
เต้นไม่ดีเลย
กินเพื่อนมากเต้นกินเพื่อนมาก
ไหนบอกเป็นนักเต้นโอ้โหสเต็ปไม่นับเลย
แบบ เหยียบแล้วปี้อ่ะ
แต่ใดๆอ่ะ
ทำไม
พูดจริงๆเต้นดีกว่าทำพิธีกร
ว่า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ